บ้านห้วยเม็ก อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม หมู่บ้านเงียบสงบริมฝั่งโขง มีเรื่องเล่าขานมายาวนาน ว่าใต้ผืนน้ำที่เชี่ยวกรากมีปลาบึกยักษ์เฝ้าอยู่ แต่ชาวบ้านไม่ได้เรียกมันว่าปลา พวกเขาเรียกมันว่าพญาบึกผี คืนเดือนมืดเมื่อ2 ปีก่อนลูกชายลุงทัพลงเรือไปวางแล้วไม่กลับมาอีกเลย เรือของเขาลอยมาเกยตลิ่งพร้อมแผลที่ฉีกขาดเหมือนถูกฉุดลงน้ำ เขาไม่ได้จมน้ำเขาถูกดึงลงไป คำพูดของคนแก่ในหมู่บ้านยังฝังใจใครหลายคน แต่พรานแสงผู้ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน กลับหัวเราะเบาๆพร้อมคำพูดสั้นๆ ของแบบนั้นกูจะไปลากมันขึ้นฝั่งให้ดู เขาไม่เชื่อผีไม่กลัวพญานาค เขาเชื่อในปืน เชื่อในเบ็ดเหล็กและแรงแขนของตัวเอง คืนนั้นเอง เขานั่งกินเหล้าอยู่หน้ากระท่อมริมแม่น้ำ แสงตะเกียงส่องหน้าดำกร้านของเขาชัดเจน จู่ๆเสียงน้ำในแม่น้ำโขงก็พุ่งขึ้นเบาๆ แล้วเงาดำขนาดใหญ่กว่าคนก็เคลื่อนผ่านผิวน้ำไปช้าๆ พรานแสงลุกขึ้นจ้องเขม็งไปยังกลางแม่น้ำ รอยยิ้มมุมปากปรากฏบนใบหน้า ของจริงกูจะไปเอา และนั่นคือคืนแรกที่ดวงตาของพรานแสง สบตากับของที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ใต้ลำน้ำนี้ พรานแสงไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นลูกชายของแสงลือคำพรานผู้โด่งดังแห่งฝั่งโขงในอดีต ตำนานเล่าว่าพ่อของเขาเคยล่าช้างป่าด้วยมือเปล่า เคยเผชิญหน้ากับเสือโคร่งที่ภูผาแดงแล้วรอดมาได้เพราะใจนิ่ง พรานแสงจึงเติบโตมาท่ามกลางกลิ่นควันไฟ เสียงปืน และการไม่เชื่อในอะไรที่จับต้องไม่ได้ เขาเคยพูดไว้ผีไม่มีมีแต่คนกลัว หลังเหตุการณ์คืนแรกพรานแสงเตรียมอุปกรณ์ เขาเหลาเบ็ดเหล็กยาวเท่าแขนคน ด้ามจับทำจากไม้ประดู่แก่ เขานำเศษตับหมูผสมเลือดวัวหมักไว้3 คืนเป็นเหยื่อ ถ้าเป็นผีมันก็ต้องกินของจริงไม่ได้แต่ถ้ามันกินได้มันก็แค่ปลา ขณะนั้นเองปู่คำผู้เฒ่าแห่งบ้านห้วยเม็กเดินเข้ามาหาเขา ปู่คำพูดช้าๆแต่เสียงแน่น ไอ้แสงโตอย่าหาเรื่องกับของต่ำแม่น้ำโขงบอดได้มีแต่ปลามันมีผีที่เฮ็ดหน้าที่ของมันอยู่ พรานแสงยกยิ้มมองหน้าเฒ่าอย่างไม่สะทกสะท้าน ผีบอกเคยทำไรกูได้สักตัวถ้ากูได้เห็นหน้ามันชัดๆกูจะยิงให้ดูเลย ปู่คำหลับตาแน่นพึมพำคาถาเบาๆแล้วเดินจากไป ขณะเดียวกันเสียงคลื่นเบาๆดังขึ้นจากแม่น้ำ คล้ายมีบางอย่างใหญ่โตเพิ่งขยับตัวใต้ผืนน้ำเพื่อรอคนที่ท้ามันก่อนใคร ไม่ใช่ทุกอย่างในน้ำจะยอมให้ถูกลากขึ้นฝั่ง ค่ำวันนั้น พรานแสงสะพายเบ็ดเหล็กและเหยื่อหมัก ใส่ลงในเรือพายลำเก่า เขาเดินข้ามสะพานไม้แคบๆที่ทอดผ่านห้วยเล็ก ก่อนจะถึงฝั่งแม่น้ำโขง ไม้ของสะพานแห้งกรอบ เหยียบที่ดังเอียดเอียดไปทั้งตัว ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆใต้ฝ่าเท้าเขา ฮือฮือ ฮือ อย่าไปเลย พรานแสงหยุดเดิน หันซ้ายขวาแต่ไม่มีใคร เสียงอะไร เขาพึมพำ แล้วก็เดินต่อ ก้าวต่อมาเสียงก็กลับมาอีก คราวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น กลับกลับก่อน พรานแสงยืนกลางสะพาน ตะโกนออกไป มึงเป็นใคร ออกมาเลย ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายลมที่หอบกลิ่นโคลนจากแม่น้ำ เขายกปืนขึ้น เล็งไปในความมืดนิ้วแตะไกเบาๆ แต่แล้วเสียงไม้หักใต้ฝ่าเท้าก็ดังเปรี้ย เขาทรุดตัวลงทันที ห้อยอยู่กับคานสะพาน ด้านล่างคือสายน้ำขุ่นดำและนิ่งสนิทผิดปกติ ท่ามกลางเสียงหัวใจเต้นรัว เขาได้ยินเสียงสุดท้ายดังขึ้นใกล้ๆหู มึงต้องลงมา พรานแสงตะโกนสุดเสียง กูยังไม่ตายโว้ย เขาดึงตัวขึ้นจากคาน รอดมาได้หวุดหวิด พอหันกลับไป สะพานไม้ทั้งแผงที่เขายืนเมื่อครู่หายไป เหลือเพียงคานผุๆที่ไม่มีรอยคนเดิน หรือจริงๆสะพานนั่นไม่เคยมีอยู่เลย หลังจากรอดตายจากสะพานไม้คืนก่อน พรานแสงก็ตื่นเช้ากว่าทุกวัน เขาไม่ยอมแพ้ กลับมานั่งเฝ้าที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง แดดเช้าเริ่มส่องกระทบผืนน้ำ เงาต้นไม้สะท้อนพลิ้วไหว แต่ตรงหน้าพรานแสง ผืนน้ำกลับนิ่งกว่าปกติ แล้วทันใดนั้น เขาก็เห็นบางสิ่ง เงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านผิวน้ำช้าๆ มันยาวกว่า3 เมตร หัวมน ลำตัวกว้าง พรานแสงขยับไม่ทัน มันลอยผ่านไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีคลื่นไม่มีแรงกระเพื่อม แม้แต่ใบไม้ที่ลอยอยู่ก็ไม่ขยับ เขารีบมองหาเงาสะท้อนของมันในน้ำ แต่ไม่มีเลย มีแต่ผืนน้ำที่ใสราวกระจกสะท้อนฟ้า สะท้อนต้นไม้แต่ไม่สะท้อนมัน พรานแสงยกกล้องส่องทางไกลขึ้นทันที แต่ในเลนส์ไม่มีภาพปลาบึก เขาถอดกล้องออกมองด้วยตาเปล่าเงานั้นยังอยู่ ตาเราเสียหรืออะไรมันไม่อยากให้ถูกจับภาพ พรานแสงพึมพำในใจแล้วคว้าเบ็ดขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงลงน้ำ เงานั้นก็หายไปโดยไม่มีร่องรอย ราวกับไม่เคยมีอยู่ และที่ฝั่งตรงข้ามเงาเรือน้อยๆหลังหนึ่งที่เคยพังไปนานแล้ว กลับปรากฏอยู่กลางแสงแดด เสียงกระดิ่งเล็กๆดังแผ่วแม้ไม่มีลม ในเมื่อแสงสะท้อนคือของจริง แล้วสิ่งที่ไม่มีเงามันเป็นของอะไร หลังเหตุการณ์เงาปริศนาในน้ำ พรานแสงเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจคนเดียวอีกต่อไป เขาจึงชวน พุทธ ลูกชายวัยรุ่นของเพื่อนเก่า ให้ช่วยพายเรือและช่วยโยนเหยื่อในวันรุ่งขึ้น พุทธเป็นเด็กกล้าบ้าบิ่น เคยล่ากบ ยิงนกขึ้นต้นไม้กลางฝน และเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผี ปลาแค่ตัวใหญ่ลุงตื่นตูมไปเอง พุทธพูดขณะโยนเหยื่อหมักลงกระแสน้ำ เวลาผ่านไปจนบ่ายคล้อย ทั้งสองพักกินข้าวเหนียวส้มปลาริมตลิ่งใต้ต้นงิ้วใหญ่ แดดสาดผ่านกิ่งไม้เป็นเส้นสีทอง พรานแสงหลับตา เอนหลังพักเพียงชั่วครู่ แต่เมื่อลืมตาขึ้น กลับไม่เห็นพุทธอยู่ที่เดิม เขาตะโกนเรียก พุทธไอ้พุทธ เงียบ ข้างตัวเหลือเพียงแหเปียกน้ำ พาดไว้บนก้อนหิน มีรอยเท้าเพียงครึ่งเดียวจมหายลงไปในโคลนข้างน้ำมันหายไปตอนไหน พรานแสงถามกับตัวเอง พลางมองซ้ายขวา ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงเรือ ไม่มีแม้แต่รอยตะกุยของสัตว์ แล้วจากในแม่น้ำ มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น เขาลงมาแล้วเขาอยู่กับพวกเรา พรานแสงตะลึง ร่างแข็งทื่อเหมือนถูกแช่ในน้ำเย็นจัด เขาค่อยๆถอยหลัง ไม่พูดอะไรอีกเลยตลอดบ่ายนั้น เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฝั่งลาว เขาก็ยืนเงียบอยู่ลำพัง ใบหน้ามีเพียงความว่างเปล่า เมื่อไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แปลว่าเขาเต็มใจหรือไม่มีโอกาส หลังจากพุทธหายตัวไป พรานแสงไม่พูดกับใครอีกเลย เขาไม่แจ้งตำรวจ ไม่เข้าหมู่บ้าน เพียงกลับมานั่งริมฝั่งโขง เหมือนรออะไรบางอย่าง เย็นวันนั้น แม่น้ำเงียบสงัด ไม่มีลม ไม่มีเรือ เขาเหวี่ยงเหยื่อชิ้นสุดท้ายลงน้ำ ใบหน้ากร้านแดด ขมวดเข้าหากันแน่น ผิวน้ำกระเพื่อมเบาๆแล้วก็ค่อยๆสงบนิ่ง ท้องน้ำเป็นกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น เขามองลงไป หวังจะเห็นเงาปลาบึกหรือเงาอะไรก็ตามที่ตอบคำถามในใจ แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับเป็นใบหน้าของ ตัวเอง ลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ หน้าของเขาแตกเปลือยเปล่าซีดเผือด ลืมตาค้างอยู่ในน้ำลึก เขากระพริบตา ภาพนั้นยังอยู่ พรานแสงขยี้ตา เงานั้นกลับลอยเข้ามาใกล้ เหมือนจะขึ้นมาจากน้ำ เขาผงะถอยหลัง สะดุดล้มลง แล้วได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมดัง ปึก เหมือนบางสิ่งกระแทกใต้ตลิ่ง เขาค่อยๆขยับตัวกลับไปดูอีกครั้ง ผิวน้ำกลับเรียบสนิท ใบหน้าตัวเองไม่มีแล้ว แต่ในมือข้างหนึ่งของเขา กลับมีเศษผ้ายันเปียกน้ำที่ไม่รู้มาจากไหน ลวดลายผ้าขาดวิ่นแต่ยังเห็นอักขระว่า กันสิ่งอยู่ใต้ บางครั้งแม่น้ำไม่ได้สะท้อนความจริง แต่มันสะท้อนสิ่งที่เราควรกลัว วันรุ่งขึ้น พรานแสงตัดสินใจ ทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนคือลงไปดูด้วยตัวเอง เขานำมีดเหน็บข้างเอว หยิบผ้ายันเปียกที่เจอใส่ถุงกันน้ำแล้วผูกติดตัว แล้วพาตัวเองลงไปยังท่าเรือร้าง ที่คนเคยว่ามีคนหายไปหลายคน ก่อนลงน้ำเขาพึมพำเบาๆ มึงอยู่ข้างล่างใช่ไหม กูจะไปเจอมึงให้ได้ เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ แสงแดดจางๆส่องผิวน้ำให้เห็นสาหร่ายที่พลิ้วไหว เขาค่อยๆดำน้ำลงไปช้าๆ สายน้ำขุ่นมัว มีเพียงแสงสลัวลอดจากด้านบน พรานแสงว่ายผ่านกอผักตบชวา ลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วทันใดนั้นเขาได้ยินเสียง เสียงคนพูดเบาๆไม่ใช่เสียงเดียว หลายเสียงทับซ้อนกัน มาอยู่ด้วยกันสิ ไม่มีใครทำร้ายที่นี่ ข้างบนมันเจ็บข้างล่างสบาย เสียงเหล่านั้นไม่ชัดเจน แต่คล้ายเสียงพุทธเสียงลุงทับเสียงคนที่เขาเคยรู้จัก พรานแสงหยุดว่ายทันที หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในอก รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ห่างๆ เขารีบควักผ้ายันขึ้นมาในบ่อ แล้วเปล่งเสียงออกใต้น้ำ ทั้งที่น้ำเข้าปาก กูไม่ได้มาอยู่กูมาเอาคืน เงารอบตัวหายไปในพริบตา พรานแสงว่ายกลับขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างทุลักทุเล เมื่อเขาโผล่ขึ้นมา แสงแดดเหนือหัวกลับหายไปแล้ว ฟ้ามืดทั้งที่ยังไม่เย็น และครั้งนี้พวกเขารู้แล้วว่าเขา กล้าลงมา คืนนั้น พรานแสงไม่ยอมหลับตา เขานั่งจ้องผืนน้ำโขงด้วยตาแดงก่ำสั่นเล็กน้อยด้วยพิษความเหนื่อยและหวาดระแวง พระจันทร์ลอยเหนือหัว แต่กลับไม่มีแสง มีเพียงความมืด และเสียงน้ำกระทบฝั่งเบาๆเป็นจังหวะ ท่ามกลางความเงียบจู่ๆเขาก็เห็นแสงไฟ ลอยขึ้นจากกลางแม่น้ำ ไม่ใช่เรือไม่ใช่ตะเกียง แต่มันเป็นดวงไฟสีส้มแดงเล็กๆที่ลอยเหนือผิวน้ำราวกับล่อปลา ทุกๆนาทีมีเสียง จ๋อม ของเหยื่อตกน้ำ เหมือนใครบางคนกำลังวางเหยื่อล่อ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่ตรงนั้น พรานแสงจับมีดแน่น มองไม่กระพริบ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงพูดชัดเจน ลุงลงมาสิ ผมจับได้แล้วปลามันอยู่ใต้นี้เอง เสียงเด็กคนนั้นหัวเราะแผ่วๆแต่ไม่ใช่เสียงธรรมดา มันยืดยาว บิดเบี้ยวเหมือนมาจากปากที่ไม่ใช่คน ดวงไฟเริ่มลอยเข้าฝั่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานแสงถอยหลัง ใจเต้นรัวแต่สายตายังจ้องตาเดียว แล้วบางอย่าง ก็ลอยขึ้นช้าๆจากผิวน้ำแค่ครึ่งหน้า เป็นหน้าคน แต่ตาโตผิดปกติ ผิวเน่าบวมและยิ้มค้าง ไม่ใช่พุทธ เขาพึมพำมึงไม่ใช่พุทธ แล้วเสียงตะเกียงแตกดังเปรีย ดวงไฟหายไป แม่น้ำกลับมาเงียบสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงกลิ่นเหม็นเน่าของซากปลา โชยตามลมมาเบาๆ คืนนี้ไม่มีปลาในแม่น้ำหลับเลยสักตัว เช้าวันถัดมา พรานแสงเดินลุยโคลนไปยังแพไม้เก่าๆที่ลอยอยู่ตรงคุ้งน้ำ ที่นั่นมี ลุงบุตร ชายแก่ผมหงอก ผู้มีแผลเป็นกลางหน้าอก อดีตชาวแพที่เคยหายไป3 วันในแม่น้ำ แล้วกลับมารอดอย่างปาฏิหาริย์ พรานแสงถามทันที ลุง ปลาบึกผีคืออะไรกันแน่ ลุงบุตรถอนหายใจ มองออกไปกลางน้ำ มันไม่ใช่ปลา มันคือคนคนที่ตายเพราะโลภ ลุงเล่าว่าเมื่อ40 ปีก่อน มีพรานหนุ่มชื่อบุญส่ง พยายามจับปลาบึกตัวหนึ่งที่เชื่อว่ามีลูกแก้วอยู่ในท้อง เขาทำพิธีเสกเหยื่อ หักคาถาเจ้าที่และลงมือกลางคืน แต่หลังจากนั้น เรือของเขาก็ล่ม ศพไม่เคยถูกพบ มีคนเล่าว่า เห็นเขากลายร่างเป็นปลาใหญ่ ที่ลอยโผล่ขึ้นมาทุกคืนเดือนดับ หน้ายังเป็นคน แต่ลำตัวยาวเกินปลา มันไม่ได้ล่าคนมันเรียกให้คนอยู่กับมัน ลุงบุตรพูดเสียงสั่น เพราะคนที่ตาย ไม่ยอมไปเกิด รอคนใหม่มาแทน พรานแสงยืนนิ่ง เขาเพิ่งเข้าใจว่าที่แม่น้ำโขงมีบางสิ่งหิว ไม่ใช่หิวเหยื่อ ไม่ใช่หิวเลือด แต่หิว คนที่กลัว พรานแสงถามเสียงเบา แล้วจะหลุดพ้นจากมันได้ยังไง ลุงบุตรตอบเพียงประโยคเดียว อย่าจับมัน ให้มันอยู่ของมันแล้วไปให้ไกลจากแม่น้ำนี้ คืนนั้นพรานแสงนั่งกอดเข่าริมแพ และในความเงียบเขาได้ยินเสียงจากกลางน้ำ มึงรู้แล้วแต่มึงจะยอมปล่อยไหมล่ะ วิญญาณที่อยู่กับน้ำ ไม่ต้องการแค่คนตาย แต่มันต้องการคนที่ยอมอยู่ หลังจากคืนนั้น พรานแสงไม่กลับบ้าน ไม่กลับไปที่แพ ไม่กลับไปที่แม่น้ำโขง เขาเดินลัดทุ่ง เดินลุยป่าตามทางน้ำที่ไหลแยกออกจากโขง จนกระทั่งเช้ามืดวันหนึ่ง เขามาถึงฝั่งแม่น้ำมูล ริมน้ำเงียบสงัด หมอกบางลอยคลุมพื้นดิน และที่นั่นใต้ต้นไม้ใหญ่ริมตลิ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิ จีวรหม่นซีด มือพนมสงบสายตาหลับตานิ่ง พรานแสงทรุดตัวลงตรงหน้า น้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัว พระลืมตาช้าๆแล้วพูดเพียงว่า สิ่งที่เจ้าตามล่า ไม่เคยอยู่ภายนอก พรานแสงกำมือแน่น ผมแค่จะเอาความกลัวออกไปให้ได้ พระธุดงค์ยิ้มบางๆ คนเรากลัวเพราะยึด อยากได้อยากมี อยากชนะไม่ต่างจากคนที่จมอยู่ใต้น้ำนั่นหรอก พรานแสงก้มหน้าเงียบไปนาน แล้วเขาก็ลุกขึ้น หยิบเบ็ดเหล็กหยิบแห หยิบมีดล่าสัตว์ของตัวเองวางลงหน้าพระ เอาคืนไปเถอะครับผมไม่เอาแล้ว พระพยักหน้า แล้วพูดเสียงแผ่ว จงให้ของที่อยากครอบครองกลับไป เป็นของธรรมชาติแล้ววิญญาณจะเป็นอิสระ คืนนั้น พรานแสงนำของทุกชิ้นไปวางไว้ริมแม่น้ำโขง ณ จุดที่เขาเคยเห็นปลาบึกผี จุดเทียนดอกเดียว พนมมือและหลับตา ลมพัดวูบ เทียนดับ ไม่มีเสียงในแม่น้ำอีกเลย เขาหันหลังกลับไม่เหลียวมองอีก และในฝันของเขาคืนนั้น เขาเห็นเด็กชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมตลิ่ง เด็กคนนั้นยิ้ม ก่อนเดินลงแม่น้ำแล้วค่อยๆละลายหายไปกับสายน้ำ แม่น้ำโขงไม่เคยต้องการเหยื่อ แต่มนุษย์ต่างหากที่โยนตัวเองลงไป